สวัสดีนะครับ สวัสดีนักศึกษา รัฐประศาสนศาสตร์ครับที่เรียนในรายวิชาการประเมินผล โครงการภาครัฐนะครับ อย่างที่ได้ บรรยายไปในคลาสที่แล้วนะครับว่าเราจะเรียน เรื่อง ITA นะครับ Integrity and Transparency Assessment นะครับคือการประเมินคุณธรรม นะครับและความโปร่งใสของ หน่วยงานภาครัฐนะครับ นักศึกษาที่เรียนในรายวิชาประเมินผลโครงการภาครัฐเนี่ยจำเป็นต้องมีความรู้นะครับเกี่ยวกับ ITA นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญที่ หน่วยงาน ภาครัฐที่ต้องถูกประเมินตนเองนะครับเพื่อที่จะสร้าง คุณภาพมาตรฐานในการ บริการประชาชนเรื่องความโปร่งใสเรื่องคุณธรรมในการบริหารจัดการภาครัฐนะครับเดี๋ยวเรามาฟังบรรยายในวันนี้ที่ได้ เกริ่นไว้ใน ส่วนที่แล้วนะครับว่าวันนี้เราจะมาลงลึกว่า ITA เนี่ยมันคืออะไรอีกครั้งนะครับแต่จะโฟกัสไปเรื่อง เครื่องมือนะครับที่ใช้ในการประเมินนะครับภายในภายนอกนะครับแล้วก็ประเมิน ความโปร่งใสนะครับการทำงานคุณธรรมและจริยธรรมนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่า ITA เนี่ย มันเป็นการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ นะครับหรือเราเรียกสั้นๆว่า ITA นะครับในปัจจุบันถือเป็นมาตรการสำคัญนะครับในการพัฒนาภาครัฐด้านคุณธรรมความโปร่งใสซึ่งมันก็จะนำไปสู่การป้องกัน การทุจริตคอร์รัปชันในภาครัฐนะครับ วัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยก็เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐแต่ละหน่วยงานนะครับได้รับทราบสถานภาพตนเองด้านคุณธรรมและความโปร่งใสนะครับตลอดจนจะทำให้เกิดประโยชน์กับการนำไปปรับปรุงพัฒนาองค์กรตนเองนะครับหน่วยงานหลักที่รับการประเมินประกาศตัวเลขก็คือปปช.นะครับสำนักงานป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาตินะครับ ถ้าดูพัฒนาการของ ITA นะครับจากข้อมูลที่ผ่านมานะครับจึงมีการเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2556 นะครับแล้วก็มีการพัฒนามาเป็นระยะระยะนะครับปัจจุบันก็มาถึงปี 2568 แล้วนะครับก็ถือว่ามีระยะเวลายาวนานกว่าทศวรรษนะครับในการประเมิน คุณธรรมและความโปร่งใส เขาบอกว่า ITA นี่คือเครื่องมือที่หน่วยงานภาครัฐนี่แหละครับนะครับได้สำรวจประเมินตนเอง นะครับเพื่อให้รับทราบข้อมูลนะครับเพื่อให้ได้ตระหนักในการทำงานเพื่อให้ทั้งผู้บริหารบุคลากรได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณธรรมความโปร่งใสขององค์กรตนเองให้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็การประเมิน ITA เนี่ยเขาถือว่าเป็นเครื่องมือที่ทุกคนจะได้มี ส่วนร่วมในการสะท้อนความคิดนะครับทั้งในแง่บุคลากรที่อยู่ภายในนะครับหรือคนใช้บริการที่อยู่ภายนอกนะครับเพื่อ ให้มีส่วนร่วม ในการสะท้อนความคิดเห็นนะครับเพื่อนำไปสู่การพัฒนาการบริหารจัดการภาครัฐให้ประชาชนได้รับการบริการที่ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็คือ ITA นะครับนี่เป็นข้อมูลสำคัญนะครับที่ได้แจ้งนักศึกษาไปว่า ในการประเมินโครงการหรือการประเมินหน่วยงานแต่ละครั้งเนี่ย สำคัญมันคือต้องมีตัวชี้วัด นะครับมาวัด ระดับนะครับเกณฑ์คุณภาพนะครับหรือว่าผ่านไม่ผ่าน นะครับดีไม่ดีอย่างที่ได้ เรียนรู้กันมาในส่วนที่แล้ว นะครับสำหรับ ITA เนี่ย ก็อยากให้นักศึกษาโฟกัสในเรื่องนี้นะครับ จะเก็บข้อมูลจาก3ส่วน นะครับเพื่อไปวัดเรื่องคุณธรรมและความโปร่งใสนี่แหละ นะครับ ส่วนแรกนะครับคือเขาเรียกว่า IIT นะครับตัวนี้มันจะเป็น internal นะครับ Integrity and Transparency Assessment เนี่ยครับนะครับก็คือการประเมินภายในนะครับภายในองค์กร ซึ่ง มีตัวชี้วัดอยู่5ตัว นะครับ ตัวที่1เนี่ยก็จะดูเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ นะครับว่าการปฏิบัติหน้าที่ภายในทั้งผู้บริหารทั้งบุคลากรด้วยกันเนี่ย มีหลักคุณธรรม และ จริยธรรมในการทำงานหรือไม่ นะครับ ตัวชี้วัดที่2ก็คือการใช้งบประมาณภายในนะครับก็ประเมินกันเองว่าการใช้งบประมาณเนี่ยนะครับหลักการบริหารใช้ระบบคุณธรรมโปร่งใสอย่างไรนะครับอยู่ในภายในนะครับคนภายในประเมินกัน นะครับ แล้ว ตัวชี้วัดที่3คือการใช้อำนาจนะครับผู้บริหารใช้อำนาจแบบไหนนะครับมีการเปิดโอกาสให้มีส่วนร่วมนะครับในการตัดสินใจหรือไม่อย่างไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่จะประเมินเรื่องคุณธรรมและความโปร่งใสภายในองค์กรนะครับตัวชี้วัดที่4การใช้ทรัพย์สินราชการนะครับเรื่องงบประมาณต่างๆนะครับ ใช้ระบบคุณธรรมจริยธรรมในการใช้ทรัพย์สินราชการอย่างไรนะครับแล้วตัวที่5นะครับภายในองค์กรเนี่ย การแก้ไขปัญหาทุจริตเนี่ยมีกระบวนการวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับพวกนี้ก็จะประเมินนะครับเป็น internal นะครับภายใน องค์กรนะครับ ต่อมานะครับแบบวัด EIT external จากภายนอก นะครับที่จะมาประเมิน นะครับหน่วยงานนะครับถ้าเป็นมหาวิทยาลัยของเราก็ ผู้มาใช้บริการภายนอกนะครับหรือหน่วยงานอื่นหน่วยงานภาครัฐอื่นๆนะครับก็จะมีประชาชนเข้ามาใช้บริการเยอะเลยนะครับก็จะมีการประเมิน นะครับเป็นตัวชี้วัดตัวที่6นะครับคือการประเมินคุณภาพการดำเนินงาน นะครับการ ตัวชี้วัดตัวที่7นะครับก็จะเป็น การประเมินประสิทธิภาพ การสื่อสาร นะครับนี่ครับตัวที่7นะครับ ประเมินว่าการสื่อสาร การตัวชี้วัดตัวที่8การปรับปรุงระบบการทำงาน เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นการประเมินภายนอกนะครับบุคคลภายนอกเข้ามาเขา ก็จะมีเครื่องมือนะครับ สมัยก่อนเนี่ยต้องสมัยก่อนคือปี 2-3 ปีนะครับที่อาจารย์ได้รับการประเมินก็จะเชิญบุคคลภายนอกเข้ามานะครับภายในมหาลัยนะครับถ้ามีการประเมินนะครับ แต่ ในปี 2568 เนี่ยนะครับหน่วยงานอาจารย์เองก็ได้รับการประเมินนะครับทางผู้ประเมินนะครับเขาก็จะขอรายชื่อ นะครับผู้ใช้บริการภายนอกแล้วเขาจะสัมภาษณ์เองนะครับเราไม่มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับมีส่วนได้เสียอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็น EIT นะครับ external นะครับ ต่อมานะครับ ตัว OIT เป็นการแบบวัดการเปิดเผยข้อมูล สาธารณะนะครับ OIT เป็นการตรวจสอบ ระดับการเปิดเผยข้อมูล นะครับเผยแพร่ไว้ในหน้าเว็บไซต์ของหน่วยงาน นะครับถ้าเราเข้าไปในเว็บไซต์ของหน่วยงานต่างๆเราก็จะเจอการประเมินนะครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับต้องอยู่ข้างหน้า ในเว็บไซต์ นะครับก็ มีการเผยแพร่ไว้นะครับในเว็บไซต์ของหน่วยงานนะครับก็จะแบ่งออกเป็นตัวชี้วัดที่9นะครับการเปิดเผยข้อมูล เป็นไง 9.1 มีข้อมูลพื้นฐานของหน่วยงานอะไรบ้างนะครับเรื่องโครงสร้างเรื่องแผนเรื่องบุคลากรพวกนี้นะครับต้องมีข้อมูลพื้นฐานครบ นะครับ แล้วก็ต้องเปิดเผยข้อมูล 9.2 นี่เป็นการบริหารและการใช้จ่ายงบประมาณ นะครับหน่วยงานก็ต้องเอาตัวงบประมาณเนี่ยขึ้นในเว็บไซต์นะครับเรื่องของการใช้จ่ายนะครับ 9.3 เรื่องการจัดซื้อจัดจ้างนะครับก็ต้องมีการเปิดเผยข้อมูลนะครับในเว็บไซต์ให้คนรับทราบโดยทั่วกันนะครับ 9.4 เป็นการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะครับก็ต้องเอาขึ้นนะครับแล้ว 9.5 ก็เป็นการส่งเสริมความโปร่งใสนะครับเรื่องกิจกรรมต่างๆนะครับ ตัวชี้วัดที่ 10 ของ OIT เนี่ยการป้องกันการทุจริตนะครับมีตัวชี้วัดย่อย 10.1 คือการดำเนินการเพื่อป้องกันการทุจริตนะครับในประเด็นสินบนนะครับมีการออกระเบียบออกประกาศนะครับมีการแสดงสัญลักษณ์พวกนี้นะครับเพื่อป้องกันรณรงค์ในการป้องกันการทุจริต นะครับตัวชี้วัดที่ 10.2 ก็มีการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสในหน่วยงานพวกนี้ต้องเอาขึ้นไว้ในเว็บไซต์ นะครับนี่เป็นข้อมูลในปี 68 นะครับที่ หน่วยงานที่ต้องประเมินดูนะครับ นะ หน่วยงานภาคหน่วยงานของรัฐสภานี่3หน่วยหน่วยงานของศาลก็ยังต้องประเมินเห็นไหมครับประเมิน 3หน่วยงาน องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ หน่วยงานของอัยการส่วนราชการระดับกรมนี่160หน่วยงาน นะครับองค์การมหาชนมี11หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ51หน่วยงานหน่วยงานของรัฐอื่นๆนะครับกองทุน12หน่วยงานสถาบันอุดมศึกษานี่ นะครับ87หน่วยงาน นะครับก็ต้องได้รับเข้ารับการประเมิน ITA จังหวัด76จังหวัดนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่ก็76หน่วย นะครับ แล้ว เทศบาลนครอีก31นะครับเทศบาลเมือง194เทศบาลตำบล 2,246 นะครับอบต.หรือองค์การบริหารส่วนตำบลนี่ 5,300 แห่งแล้วก็องค์กรปกครองรูปแบบพิเศษอีก2หน่วยนะครับนี่ปี68คือทั้งประเทศเลย นะครับถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐต้องเข้ารับการประเมิน ITA นะครับ ทีนี้ อยากให้นักศึกษาได้เห็นรายละเอียดพอสังเขป นะครับแล้วเครื่องมือตัวชี้วัดเนี่ย ของ ITA เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นที่อันแรกเนาะ นะครับ internal หรือภายการประเมินภายในเนี่ยดูนะครับถ้านักศึกษาดูไปตามที่อาจารย์บรรยายนะครับก็ ตัวชี้วัดแบบ IIT นะครับการประเมินภายในเนี่ย ตัวชี้วัดที่1เนี่ยการปฏิบัติหน้าที่นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินการรับรู้ของบุคลากรภายในหน่วยงานนะครับต่อการปฏิบัติงานของบุคลากรอื่นๆในหน่วยงานของตนเองนะครับในประเด็นที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานนะครับตามหลักมาตรฐานความโปร่งใส นะครับขั้นตอนระยะเวลาการดำเนินการตามแผน นะครับอาจารย์ก็ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับเช่นตัวชี้วัดที่1เห็นไหมครับข้อที่1เขาถามเลยนะมันจะแบ่งตัววัดเป็นระดับเนาะ นะครับ ถ้าเกณฑ์มันนะครับคำถามของการปฏิบัติงานหรือให้บริการของเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของท่านเป็นไปตามขั้นตอนระยะเวลามากน้อยเพียงใด นะครับทีนี้ระดับมันคือ ไม่เป็นไปตามที่กำหนดเป็นไปตามที่กำหนดน้อยที่สุดเป็นไปตามที่กำหนดน้อยเป็นไปตามที่กำหนดค่อนข้างมากเป็นไปตามที่กำหนดมากเป็นไปตามที่กำหนดมากที่สุดเขาเรียกเป็นระดับนะครับ น้อยที่สุดน้อยค่อนข้างมากมากแล้วก็มากที่สุดนะครับภาษา ระดับนี้ก็เป็น rating scale นะครับเพิ่มขึ้นไปนะครับ ดูนะครับคำถามข้อต่อมานะครับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของท่าน มีการเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมต่อผู้มาติดต่อหรือผู้รับบริการมากน้อยเพียงใด นะครับ มีหรือไม่มีนะครับถ้าไม่มีก็ติ๊กไม่มีนะครับ มีน้อยที่สุดก็ ประเมินได้นะครับมีน้อยมีค่อนข้างมากมีมากมีมากที่สุด นะบางอันตอบมากที่สุดก็เป็นผลเสียนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องมือนี้ก็ต้องอ่านนะครับคนที่ ที่จะเข้ามาประเมินก็ต้องอ่านรายละเอียดนะครับว่า คำถามข้อคำถามนี่คืออะไร นะครับอย่างข้อนี้ก็คือเขาบอกว่ามีการเลือกปฏิบัติไหมนะครับถ้าหน่วยงานท่านตอบว่ามากที่สุดแสดงว่ามีการเลือกปฏิบัติมากเลยอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีผลต่อคะแนน นะครับข้อต่อมาเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของท่านมีการเรียกรับสินบนเพื่อแลกกับการปฏิบัติงานหรือการให้บริการหรือไม่ ตอนนี้ก็ตอบนะครับอยู่ที่เกณฑ์นะครับข้อนี้เขาก็เลือกแค่2ข้อนะครับระดับคือไม่มีการเรียกรับสินบนนะครับอันที่2คือมีการรับเรียกสินบน นะครับนะเกณฑ์นะครับเกณฑ์กับ ข้อคำถาม นะครับข้อคำถามก็จะมีเกณฑ์ตอบนะครับ ส่วนตัวชี้วัด ที่2ของ IIT นะครับการใช้งบประมาณตัวนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ ประเมินการรับรู้ของบุคลากรนะครับที่ได้อยู่ในภายในองค์กรนั่นแหละนะครับประเด็นเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายเงินงบประมาณของหน่วยงานอย่างคุ้มค่านะครับเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่ นะครับก็จะมีข้อคำถามนะครับหน่วยงานของท่านใช้จ่ายงบประมาณเป็นไปตามวัตถุประสงค์มากน้อยเพียงใด นะครับมันก็ต้องตอบนะครับว่า ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์เป็นไปตามน้อยที่สุดเป็นไปตามน้อยเป็นไปตามค่อนข้างมากเป็นไปตามวัตถุประสงค์มากเป็นไปตามวัตถุประสงค์มากที่สุด ให้ประเมินเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะครับ ตัวชี้วัด ข้อที่3ยังอยู่ IIT นะครับอันนี้ว่าด้วยเรื่องการใช้อำนาจนะครับ การใช้อำนาจนี่มีวัตถุประสงค์ประเมินการรับรู้ของบุคลากรภายในหน่วยงานสังเกตนะครับเครื่องมือนี้ เขาจะอธิบายตัวชี้วัดเห็นไหมครับข้างบนน่ะเขาจะอธิบายตัวชี้วัด มีวัตถุประสงค์อะไรในแต่ละตัว นะครับอันนี้ก็ละเอียดมากนะครับใน การคิดตัวชี้วัดแล้วก็ชี้แจงตัวชี้วัด นะครับ เป็นตัวชี้วัดอย่างตัวชี้วัดที่3การใช้อำนาจเป็น ตัวชี้วัดที่มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินการรับรู้ของบุคลากรภายในหน่วยงานต่อการใช้ อำนาจ ของผู้บังคับบัญชา นะครับตัวชี้วัดที่3การใช้อำนาจก็จะประกอบด้วย3ข้อนะครับข้อที่1คือท่านเคยถูกผู้บังคับบัญชาของท่านเนี่ย สั่งให้ทำธุระส่วนตัวของผู้บังคับบัญชาหรือพวกพ้องบ่อยครั้งมากน้อยเพียงใดอ้าวนะครับไม่เคยแทบจะไม่เคยนานๆครั้งค่อนข้างน้อยบ่อยมากเป็นประจำพวกนี้นะครับ ก็ติ๊กเลยนะครับก็ประเมินเลยนะครับ ต่อมาท่านเคยถูกผู้บังคับบัญชาของท่านเนี่ยนะครับสั่งให้ทำในสิ่งที่เป็นการทุจริตหรือประพฤติมิชอบ บ่อยครั้งมากน้อยเพียงใดแล้วก็ถามบ่อยครั้งมากน้อยเพียงใดถ้าไม่เคยเลยก็ติ๊กไม่เคยเลย แทบจะไม่เคยเลยนี่แสดงว่า มีนะ เคยถ้าอย่างนี้แต่น้อยมากพวกนี้นะครับเขาจะมีเกณฑ์ระดับเขาก็จะวัดเป็นระดับนานๆครั้งค่อนข้างน้อยบ่อยครั้ง เป็นประจำโอ้ถ้าโดนติ๊กเป็นประจำนี่ผู้บริหารหน่วยงานนี้ก็ต้องพิจารณาตัวเอง นะครับผลค่าคะแนนก็จะออกมาแบบ เดี๋ยวได้เห็นผลค่าคะแนนตอนท้ายๆเนาะระดับที่เขาแบ่งค่าคะแนนนะครับ ตัวชี้วัดที่ 4 การใช้ทรัพย์สินของราชการนะเห็นไหมครับเขาก็ชี้แจงวัตถุประสงค์ข้างบนเหมือนกันนะครับตัวชี้วัดนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินการรับรู้ของบุคลากรในหน่วยงานต่อการใช้ทรัพย์สินของราชการ เกี่ยวข้องกับการนำทรัพย์สินราชการไปใช้อย่างถูกต้องนะครับ ควรส่งเสริมการใช้ทรัพยากรราชการเนี่ยให้มีความเหมาะสม นะครับ ก็จะมีตัวชี้วัด จำนวน 3 ข้อนะครับแต่อาจารย์ก็เอาตัวอย่างมาให้ดูไม่กี่ข้อเนาะนะครับอย่างเช่นข้อเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของท่านมีการขอยืมหรือขอใช้ทรัพย์สินของหน่วยงานอย่างถูกต้องตามขั้นตอนแนวปฏิบัติมากน้อยเพียงใด เห็นไหมครับมากน้อยเพียงใดก็จะไม่มีมีน้อยที่สุดมีน้อยมีค่อนข้างมากมีมากมีมากที่สุดมันก็แบ่งเป็นระดับ จะสังเกตนะว่าข้อความ ตัวชี้วัดในการประเมินนะครับ บางช่องเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าข้อคำถามแตกต่างกันบางครั้งก็เหลือ2ช่องนะครับบางครั้งก็5ช่องอย่างนี้นะครับ ข้อต่อมาเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของท่านเคยนำทรัพย์สินของหน่วยงานไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว บ่อยครั้งมากน้อยเพียงใดก็เช่นเดียวกันนะครับโอ้ถ้าโดน ติ๊กตรงช่องว่า เป็นประจำ <laughs> นะครับก็ต้องพิจารณาตัวเองนะครับหน่วยงานนั้นก็ต้องพิจารณาตัวเอง ระดับ ตัวชี้วัดตัวที่5นะครับของ IIT ว่าด้วยเรื่องการแก้ไขปัญหาทุจริตนะครับซึ่งก็จะประกอบด้วยข้อคำถาม3ข้อนะครับเดี๋ยวอาจารย์เอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ผู้บริหารสูงสุดของหน่วยงานท่านเนี่ยให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาทุจริตมากน้อยเพียงใด อย่างนี้นะครับบุคลากรก็ติ๊กตามเลย นะครับ ให้ความไม่ให้ความสำคัญเห็นไหมครับ keyword มันเปลี่ยนแต่มันก็อยู่ที่ระดับ นะครับให้ความสำคัญน้อยที่สุดให้ความสำคัญน้อย ให้ความสำคัญค่อนข้างมากให้ความสำคัญมาก ให้ความสำคัญมากที่สุดนี่ก็จะประเมินเรื่องการแก้ไขปัญหาทุจริตของหน่วยงาน นะครับไอ้นั่นคือ IIT นะครับ internal ประเมินภายใน นะครับ ทีนี้ไอ้ตัว external เนี่ยก็คือการประเมิน ภายนอกนะครับที่ผู้รับบริการผู้มาติดต่อผู้มีส่วนได้เสีย นะครับเข้ามา ใช้บริการในหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะครับหน่วยงานนั้นก็ต้องถูกประเมินจากคนภายนอก เห็นไหมครับ ITA เนี่ยมันถือว่าเป็นเครื่องมือที่ครอบคลุมนะครับประเมินภายในประเมินภายนอกนะครับภายนอกเช่นเรื่องคุณภาพในการดำเนินงานนะครับก็จะมี3ข้อนะครับข้อคำถามคือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน หรือให้บริการแก่ท่านเป็นไปตามขั้นตอนและระยะเวลาไหม นะครับ ตัวนี้ เป็นเรื่องของ การประเมิน เจ้าหน้าที่นะครับเห็นด้วยอย่างยิ่ง ไม่เห็นด้วยค่อนข้างไม่เห็นด้วยค่อนข้างเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยอย่างยิ่ง นะครับว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่นะครับ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานหรือให้บริการแก่ท่านและผู้อื่นอย่างเท่าเทียม กันโอ้ถ้าไม่เห็นด้วยก็ แต่ถ้าเห็นด้วยว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติเท่าเทียมก็ อย่างยิ่งก็อันสุดท้ายเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ หรือเห็นด้วยเฉยๆระดับคะแนนนะครับหรือค่อนข้างเห็นด้วยนะครับค่อนข้างเห็นด้วย คือเวลาเราไปใช้บริการปุ๊บถ้าโดนคำถามแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานให้บริการแก่ท่านเป็นไปตามเงื่อนไขระยะและระยะเวลาแต่ถ้าเราไปแล้วไม่เป็นไปตามระยะเวลาเลยแล้วก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งอะไรพวกนี้นะครับก็คือไม่เป็นไปตามระยะเวลานั้นนะครับเห็นไหมพอถึงข้อที่3ท่านเคยถูกเจ้าหน้าที่เรียกรับสินบนเพื่อแลกกับการปฏิบัติงานหรือให้บริการแก่ท่านหรือไม่ เห็นไหมครับอันนี้2ข้อเลย นะครับไม่มีการเรียกสินบน หรือมีการเรียกสินบนก็ติ๊กเลยแหมถ้าหน่วยงานไหนเจอมีการเรียกรับสินบนนี่ข้อมูลแบบนี้เนี่ย จากคนภายนอกนะครับมันก็จะนำสู่การ ทั้งประเมินทั้ง ติดตามผล นะครับ สอบสวนชี้แจง นะครับถ้าเจอว่ามีการรับสินบนอย่างนี้นะครับ ตัวชี้วัดที่7นะครับประสิทธิภาพการสื่อสารนะครับเป็นการ ประเมินการรับรู้ของผู้รับบริการนะครับผู้มารับบริการมาติดต่อ นะครับมา ขอใช้บริการนะครับเกี่ยวข้องกับการเปิดเผยข้อมูลว่างั้นเถอะนะครับเดินมาแล้วอยากได้ ขอข้อมูลแผนพัฒนาตำบลหน่อยค่ะ ขอข้อมูล งบประมาณของโครงการนี้หน่อยครับอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีการประเมิน เช่นเดียวกันนะครับเขาเรียกว่าตัวชี้วัดที่7ประสิทธิภาพการสื่อสารนะครับประกอบด้วย คำถามอยู่3ข้อนะอาจารย์ยกตัวอย่างมานะครับ หน่วยงานมีช่องทางการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่สามารถเข้าถึงง่าย ถ้าเราประโยคนี้เราเห็นด้วยหรือไม่นะครับเราดูเราใช้บริการแล้วโอ้ถ้าข้อมูลข่าวสารเข้าถึงได้ยากเลยเราก็บอกไม่เห็นด้วยนะครับนะ หรือ ยากมากๆไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งหรือมันก็พอเข้าได้อยู่ก็เป็นค่อนข้างไม่เห็นด้วยพวกนี้นะครับ แต่ถ้าโอ้มีช่องทางเปิดเผยข้อมูลสามารถเข้าถึงง่ายเลยนะองค์กรเนี้ยโอ้เห็นด้วยอย่างยิ่งแล้วก็ติ๊ก เข้าถึงได้เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับ ต่อมาหน่วยงานมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่ประชาชน หรือผู้รับบริการควรได้รับทราบอย่างชัดเจนเนี่ยองค์กรเนี้ยเขาประชาสัมพันธ์ข้อมูลประชาชนรับทราบ ได้อย่างชัดเจนเลยเห็นด้วยหรือไม่นะครับเห็นด้วย ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเห็นไม่เห็นด้วยค่อนข้างเห็นด้วยนะครับเป็นเรตติ้งนะครับนี่ก็เป็นข้อคำถามนะครับ ต่อมาตัวชี้วัดตัวที่ 8 ของ EIT นะครับของ external จากภายนอกนะครับ อันนี้มีวัตถุประสงค์ให้ผู้รับบริการผู้มาติดต่อเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงพัฒนางานของเจ้าหน้าที่ นะครับในหน่วยงานนั้น นะครับ ก็จะมีข้อคำถามเช่นหน่วยงานมีการเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมในการปรับปรุงพัฒนาดำเนินงานการดำเนินงานของหน่วยงาน นะครับโอ้เห็นด้วยหรือไม่ นะครับถ้าหน่วยงานนั้นมีเปิดโอกาสเต็มที่เลยแล้วก็โอ้เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ แต่ถ้าไม่ นานๆเปิดครั้งทีนะครับก็ เราก็ เอาข้อมูลตัดสินใจแหละนะครับค่อนข้างไม่เห็นด้วยอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่านานๆเห็นครั้ง นะครับก็จะเป็นระดับนะครับ ต่อมาหน่วยงานมีการปรับปรุงการดำเนินงานให้ตอบสนองต่อประชาชนหน่วยงานเนี้ยเขา ปรับปรุงการดำเนินงานนะตอบสนองต่อประชาชนเลย นะครับ เห็นด้วยหรือไม่นะครับเห็นด้วย ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเห็นไม่เห็นด้วยเลยนะครับหรือค่อนข้างไม่เห็นด้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นค่อนข้างเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับก็จะแบ่ง นะครับระดับ ในการประเมิน นะครับหรือหน่วยงานมีการพัฒนาให้บริการผ่านช่อง ทางออนไลน์ ให้สะดวกรวดเร็วมีประสิทธิภาพเนี่ยเห็นด้วยไหม นะครับเนี่ยหน่วยงานเนี้ยท้องถิ่นนี้ มีการทำเว็บไซต์ นะครับมีการ ให้ข้อมูลผ่านระบบออนไลน์นี่สะดวกมากเลยอะไรพวกนี้นะครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการประเมินของ EIT นะครับ เอาละทีนี้ท้ายๆก็มีการประเมินที่เราเรียกว่า OIT อีก นะครับอันนี้คือระดับของ คือตัวนี้มันเป็น เรื่องของการเปิดเผยข้อมูล นะครับมีวัตถุประสงค์ว่า อยากดูเรื่องการเผยแพร่ข้อมูลบนเว็บไซต์นะครับการเปิดเผยข้อมูลต่างๆซึ่งมีอยู่5ประเด็นที่ต้องเปิดเผยนะครับก็คือข้อมูลพื้นฐานได้แก่ ข้อมูลของหน่วยงานนะครับข้อมูลพื้นฐานของหน่วยงานโครงสร้างการทำงาน บุคลากรพวกนี้นะครับ ความเป็นมาของหน่วยงานนะครับการ ประชาสัมพันธ์นะครับ ต่อมาอันที่2เป็นการประเมินการบริหารงานและการใช้งบประมาณนะครับก็ดูเรื่องแผนการดำเนินงานแผนงบประมาณการให้บริการพวกนี้ครับ แล้วก็ดูเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับ แล้วก็ดูเรื่องการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับแล้วก็ดูเรื่องการส่งเสริมความโปร่งใส พวกนี้เขาวัดให้คะแนนเลยแล้วเขามีเกณฑ์ให้นะครับแล้วเขามีเกณฑ์ให้เช่น ข้อที่1นะครับเรื่องของโครงสร้างและอำนาจหน้าที่นะครับ องค์ประกอบข้อมูลก็คือต้องแสดงผังโครงสร้างการแบ่งส่วนราชการแสดงตำแหน่งที่สำคัญของหน่วยงานภายในนะครับยกตัวอย่างเช่น สำนักกองศูนย์ฝ่ายพวกนี้นะครับแล้วก็ต้องแสดงข้อมูล เฉพาะอภิบายถึง หน้าที่และอำนาจของหน่วยงานนั้นๆนะครับถ้ามีการเปิดเผยครบตามองค์ประกอบเนี่ยก็จะได้แต้ม100คะแนนเลยแต่ถ้าเปิดเผยไม่ครบนี่โป๊ะมาศูนย์เลย นะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆก็ต้องเปิดเผยข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ ข้อมูลผู้บริหารนะครับเป็นยังไงแสดงข้อมูลผู้บริหารมาสินะครับดำรงตำแหน่งการดำรงตำแหน่งนะครับของผู้บริหารรองผู้บริหารนะครับต้องแสดงชื่อสกุลตำแหน่งรูปถ่ายช่องทางการติดต่อนะครับถ้ามีข้อมูลครบก็100คะแนนไม่มีคือ0นะครับ หรือข้อมูลเรื่องของการติดต่อนะครับอย่างน้อยต้องมีข้อมูลที่อยู่หน่วยงานหมายเลขโทรศัพท์อีเมลหน่วยงานแผนที่ตั้ง ช่องทางการสอบถามข้อมูลต่างๆช่องทางการเข้าถึงข้อมูลอย่างนี้นะครับถ้ามีก็จะครบก็จะ100คะแนนครบตามเกณฑ์เขาเนาะครบตามองค์ประกอบด้านข้อมูล นะครับถ้าไม่ครบก็ศูนย์เลย นะครับมาดูเรื่องประชาสัมพันธ์ด้วยอย่างนี้นะครับเขาก็จะเข้าไปดู นะครับมีข้อมูลข่าวสาร ครบไหมแสดง QR code แบบ EIT ของหน่วยงานที่ดาวน์โหลดจากระบบไว้หรือเปล่าอย่างนี้นะเขาจะมีเกณฑ์ให้ นะครับถ้าครบก็100คะแนนถ้าไม่ครบ0นะครับต่อมามีแผน ยุทธศาสตร์ไหมนะครับตัวชี้วัดที่ 9.2 เรื่องการบริหารการใช้จ่ายงบประมาณไหมครับมีแผนยุทธศาสตร์หรือแผนหน่วยงานหรือเปล่า เป้าหมายตัวชี้วัดอ้าวถ้ามีเอาขึ้นเว็บไซต์เปิดดูแล้วอ๋อถ้าครบก็100คะแนนถ้าไม่มีก็0นะครับ ตัวชี้วัดที่10นะครับของ OIT นะครับเป็นเรื่องของการป้องกันทุจริตจะมี2ตัวชี้วัดใหญ่ๆนะครับเช่น ตัวชี้วัดเรื่องการประกาศเจตนารมณ์การสร้างวัฒนธรรม นโยบายไม่รับของขวัญอย่างนี้นะครับก็ต้อง องค์ประกอบคือต้องแสดงเจตนารมณ์ นะครับให้ชัดเจน นะครับแสดงผลการดำเนินกิจกรรม นะครับที่รณรงค์ปลูกจิตสำนึกสร้างวัฒนธรรม เรื่อง ความโปร่งใสนะครับการบริหารจัดการด้วยหลักคุณธรรมหลักธรรมาภิบาลให้ชัดเจนถ้ามีครบก็100คะแนนถ้าไม่มีก็0เช่นเดียวกัน นะครับการประเมินความเสี่ยงนะครับว่าการประเมินความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดการรับสินบนนะครับมีการประเมินความเสี่ยงไหมนะครับมีการใช้อำนาจตามกฎหมายอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเรื่องการบริหารงานบุคคลอะไรพวกนี้นะครับเขาจะมีองค์ประกอบให้ นะครับ แล้วก็การรายงาน แผนการดำเนินงานเพื่อป้องกันความเสี่ยงพวกนี้นะครับข้อมูลเหล่านี้ต้องขึ้นอยู่ในหน้าเว็บนะครับที่จะทำให้การตรวจสอบหรือเข้าไปดูแล้วก็เห็นข้อมูลหมด นะครับท้ายที่สุดนะครับหลังจากมีการเก็บข้อมูลประเมินแล้วนะครับก็จะมีการคำนวณ นะครับก็จะมีสัดส่วนคะแนน นะครับว่าแต่ละ ตัวชี้วัดนะครับไม่ว่าจะเป็น IIT EIT OIT เนี่ยนะครับมีระดับคะแนนเท่าไหร่ซึ่งเขาแบ่งนะครับถ้า IIT จำนวน15ข้อเนี่ยรวมคะแนนจะ30คะแนน นะครับคะแนน รวมเท่ากับ30คะแนนนะครับ ส่วน EIT นะครับมีจำนวน 9 ข้อนี่ก็ 30 คะแนนเช่นเดียวกัน แล้วก็จะแบ่งเป็น EIT 1 กับ EIT 2 นะครับอย่างละ 15 คะแนน และเยอะที่สุดคือ OIT นะครับที่เล่าไปเมื่อสักครู่นะครับ 40 คะแนน นะครับเขาจะมีตัวชี้วัดย่อยแต่ละช่วงคะแนนให้นะครับว่า เมื่อเราประเมินแล้วช่วงระดับคะแนนนี้ เท่าไหร่ นะครับ ถ้า ตัวคำนวณคะแนนนะครับได้ เป็นไปตามเกณฑ์นะครับก็จะมีระดับ เฉลี่ยแบบนี้นะครับ ถ้าค่าคะแนน ITA นะครับ ผ่าน 95 ถึง 100 เนี่ย นะครับถือว่าดีเยี่ยมผ่านดีเยี่ยมแต่ถ้า 85 ถึง 100 ก็ผ่านดีผ่านนะครับถือว่าผ่าน 85 ถึง 100 นี่ก็ ผ่านเหมือนกัน นะครับแต่ต้องมีเกณฑ์เงื่อนไขของค่า IIT EIT เนาะค่าคะแนน EIT ทั้งส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 และค่าคะแนน OIT นะครับมารวมกันถึงจะ ผ่านดีเยี่ยมกับผ่านดี นะครับส่วนถ้าผ่านแค่ 85 แล้วค่าคะแนน IIT EIT OIT มันไม่เป็นไปตามเกณฑ์ก็ถือว่าผ่านนะครับแต่ถ้า 70 ถึง 84 ต้องปรับปรุงถ้าไม่ถึง 69.99 เนี่ยต้องปรับปรุงด่วนเลยอะไรพวกนี้นะครับก็มีค่าคะแนนให้นะครับนี่คือ ITA นะครับที่เราได้ ฟังเคย ครั้งแรกเราได้เรียนรู้ไปแล้วว่า ITA คืออะไรวันนี้เรามาดูตัวชี้วัดอย่างละเอียดอีกซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะสอนใน ออนไซต์อีกนะครับให้เราทำความเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นอีกครั้งนะครับ